มาครับสำหรับเมนูมื้อนี้ครับ ผัดพริกเผาหมูครับ มาเพิ่มน้ำหนักกันอีกเช่นเคยครับ คือเก่าผัดผัดทอดทอด ไปลงมือเฮ็ดกันเลยครับ จวด
มาดูในส่วนวัตถุดิบเครื่องปรุงที่จะทำผัดพริกเผาหมูครับ เนื้อหมูหั่นไว้แล้วครับ กระเทียมครับ โหระพาครับ เครื่องปรุงก็สิมีน้ำตาลผงชูรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอย แล้วก็น้ำปลาครับผม ไปะลงมือเฮ็ดกันครับพี่น้อง
ผมใส่เป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ น้ำมันมะพร้าว นิดเดียว พอได้เจียวกระเทียม กระเทียมลงเลยครับ โอเคครับ ใส่เนื้อหมูลงไปเลยครับ ลืมพริกเผาครับ พริกเผามาก่อน ผัดจนสุกนะครับ ผัดจนสุกเสร็จ ผมจะใส่พริกเผา หมูเริ่มสุกได้ที่ครับ ใส่พริกเผาลงไปครับ สักสองช้อนครับ ใช้ผักหลายก็ใส่หลายได้นะครับ พริกเผาของผมเป็นสูตรเผ็ดน้อยครับ เผ็ดน้อย ใส่เยอะได้ อ่า สองช้อนครึ่งแล้วกัน ผัดครับ ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำจักหน่อยครับ จะได้คลุกคลิกคลุกคลิก ผงชูรสครึ่งช้อน น้ำตาล ครึ่งช้อน กะเอาเลยนะครับ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อน ซอสหอย ช้อนหนึ่งครับ น้ำปลาประมาณสองหยอกครับ โอเค เรียบร้อยครับ เติมน้ำอีกได้นะครับ จะได้คุกคิกคุกคิก โอ้ ราดเข่าผมสิได้แซ่บๆครับ พริกเผาเรา ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่โหระพาลงไป แล้วก็เบิร์นไฟให้แรงเลยครับ กินโหระพาจะได้หอม เดินไฟเลย อืม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ปิดไฟได้เลยครับ เบิ่งหน้าตาครับ สีสัน ราดข้าวเจ้าฮ้อนๆ มา กินข้าวนำกันครับมื้อนี้ นะครับสำหรับเมนูมื้อนี้ ผัดพริกเผาหมู อืม หล่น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  มา กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง พากันได้หยังกินน้อทางนั้น คือเก่าเด้อพี่น้องถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ ถ้ามีเมนูหยังก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ เมนูหยังแซ่บๆ ผมสิได้ลองเฮ็ดเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับเด้อขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่าสำหรับวันนี้ มากินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง นี่ผัดพริกเผาหมู อ้วตัวเลย ขอบคุณครับ